ชีวิต ทุกคนนั้นมีเส้นชัย ที่จะวิ่งออกไป
ความครอบคลุมของการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ทำให้เราได้เริ่มนะครับมีกิจกรรมทางสังคม และก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจ แต่ที่สำคัญก็คือกิจกรรมทางสุขภาพก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ทางด้านนี้ที่สำคัญก็คือเรื่องของกิจกรรมทางกายนะครับก้าวท้าใจนะครับดำเนินการเนี่ยมาแล้วสามซีซั่นนะครับทางด้านนี้และกำลังจะเริ่มในส่วนของซีซั่นที่สี่ในปีนี้นะครับทางด้านนี้ซึ่งก็สอดคล้องกับช่วงเวลานะครับ เพราะว่าซีซั่นที่สามเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นการออกกำลังกายนะครับ ที่บ้านหรือก็ครอบครัวใครนะครับ ครอบครัวของแต่ละครอบครัว แต่ในซีซั่นที่สี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบผสมนะครับ เพราะว่าเรามีการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ สถานการณ์การระบาดของโรคโควิดก็ดีขึ้น เพราะนั้นเนี่ยในลักษณะของการมาออกกำลังกายเป็นกลุ่มนะครับของคนที่ฉีดวัคซีนและก็ปฏิบัตินะครับตามหลัก Universal Prevention ก็จะมีมากขึ้นไปตามลำดับนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือในซีซั่นที่สี่นะครับเราส่งเสริมนะครับให้กลุ่มนะครับตาม setting ต่างๆ โดยเฉพาะสถานศึกษาสถานประกอบการนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับก็คือทุกกลุ่มวัยนะครับให้มาวิ่งนะครับใน โดยใช้กิมมิคนะครับก็คือ วิถีถัดไปนะครับ ซึ่งเราเน้นในส่วนของตัวร้อยวันร้อยแต้มสุขภาพนะครับ เพื่อให้ได้ Health Point เอานำเอามาแลกในเรื่องของของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ สุขภาพดีไม่มีขายนะครับ การที่เราออกกำลังกายหรือมีกิจกรรมทางกายนั้น สิ่งที่เราได้แน่นอนก็คือในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดี
ไม่อยากให้เป็นแค่ฝันลอยๆ อยากจะวิ่งตามฝันร่างกายต้องแข็งแรงไม่อยากให้เป็นแค่ฝัน ฉัน สมัครวิ่งลงผ่านแอปออนไลน์ ลงผ่านแอปก็ท้าใจ วิ่งให้แข็งแรงจะได้วิ่งตามความฝัน มีร่างกายหัวใจดวงเดียวบางวันก็แข็ง